ขอให้สุขสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ให้อายุวรรณะสุขภละ
สาธุ
อายุยั่งยืน มีความสุขตลอดไปครับ
ขอบคุณค่ะ
แก คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ อายุวรรณะสุขภละ
สมหวังนะคะ มีความสุขมากพี่แจงประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ
ขอบคุณ
นะคะพี่แจงขอให้มีความสุขมากๆค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
จ้าสาวสวยอีกคน
จ้า Happy Birthday นะคะพี่แจงมีความสุขมากๆนะคะ สมหวังทุกประการแล้วก็เป็นหัวหน้าที่ดีอย่างนี้ตลอด
อ้าวที่ผ่านมาเลวร้ายมากเลยเหรอ
ดีตลอด
Birthday นะคะพี่แจง
ขอบคุณมาก
สวยร่ำร่ำรวยๆยังไงก็สวยน้อยกว่าเอนะคะ
มีความสุขนะสำหรับวันเกิดปีนี้ พี่นงก็รักเหมือนเดิม
Birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวยๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ขอให้พี่แจงมีความสุขนะคะ คิดถึงสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างนั้น โดยเฉพาะ
ผู้ชาย
Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะท่านั้นนะท่าเมื่อกี้อ่ะร้อง
Day to you อายุเท่าไหร่คะ
เอาสมองไหมคะเอาอายุสมองแล้วเอาอายุเอาอายุจริงใจหน่อยเอียงจริงใจหน่อยเอียง
ขอให้เขาขอ นะคะ
เออโอเค เอาขาว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เล่นเสียงเล่นเสียง
Happy birthday to you
เย้
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะ
อ้าวน้องสาวแหมยังไม่ตื่น
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
อีกรอบเหรอคะ Happy
ไม่พูดก็ได้ไปเลย
เอาสุขสันต์วันเกิดค่ะ
สวัสดีครับ
เออ
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่แจง
เล่มหนึ่งนะคะพี่
ไม่เอา เอาแค่นี้ เอาออกอีก
มันเริ่ม
มาทำอะไรคะ
เลี้ยงอาหารเด็กเนื่องในงานวันเกิดพี่แจงค่ะ
อ่าอ่าน้องหนิงช่วยน้องปุ๋มเหรอ รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงมาวันนี้
ก็รู้สึกดีใจแล้ว
วันนี้มาทำอะไร มาทำอะไร มาทำอะไร
อ๋อวันนี้มันทำบุญ
เนื่องจาก
เนื่องจากวันคล้ายวันเกิดพี่เพองค์ใหญ่นะคะจาก โรงพยาบาลโกสุมพิสัย
จ้านี้วันนี้เป็นงานอะไรคะ
งานวันเกิดหมอค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรเอ่ย ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ โอ้โห เป็นแม่ครัวกิตติมศักดิ์มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คืออาหารหลักของคนอีสานนะคะ ก็คือส้มตำอันนี้ลาบหมูน่าทานมาก
ไม่อร่อยก็ต้องตอบว่าอร่อยนะคะ ต้องอร่อยอย่างเดียว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิติพรดาพักสอนเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านยางสินชัยหนองหานวันนี้ดิฉันขอขอบคุณคุณหมอเภสัชกรหญิงรุ่งระวี อัครวรรณและคณะที่ได้นำอาหารกลางวันมา ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ เรากินข้าวควรคิดดูให้ดี ข้าวทุกจาน ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก ผู้คนอดอยาก มีมากนักหนา มีมากนักหนา สงสารบรรดา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ เด็กตาดำดำ อาหารวันนี้คือ อาหารวันนี้คือ
แม่แม่สอง ลูกสาว
อ่ะวันนี้ได้อะไรบ้าง วันนี้ได้อะไรบ้าง ฮะ ได้อะไรบ้างโชว์ให้ดูหน่อย ได้นม ขนม อะไรอีก ได้อะไรอีก ได้ปากกา
เรียน โรงเรียนยางสินชัยในปีนี้ ในนามของคณะครูเรียนก็มีอะไรจะมอบให้ท่านเลยพยาบาล อะไร ถ้าเราเป็นเด็กดีปีหน้าหมอและคณะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ